1 2 3สวัสดีครับผมนิพนธ์นะครับแล้วก็
สวัสดีครับผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับวันนี้นะครับผมมาส่งมอบเจ้าตัว Toyota Vigo ให้กับน้องชายนะครับ
เชิญน้องชายนะครับ
ผม สุดยอดเลยครับของฝาก
สวัสดีนะครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับผม ได้ของฝากบักหลายครับดีใจดีใจครับมื้อนี้เอารถตู้มายันเมื่อบ่เบิดอยู่
นี่นะครับน้องชายเขาฝากนะครับมีทั้ง
ทุเรียนก็ขอขอบคุณนะครับใครไม่ฝากไม่เป็นไรนะครับก็มีใครน้องเขามีน้ำใจก็ไม่เป็นก็ขอขอบคุณมากส่วนคนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ว่านะครับผมแล้วก็มีความภูมิใจที่มาส่งมอบรถให้กับลูกค้า
มีอะไรบ้างพี่โชว์ให้หน่อยหมดเลย
มีเงาะนะครับแล้วก็ทุเรียนที่จากต้นนะครับแล้วก็มีมังคุดนะครับ
สดๆจากต้นนะครับ เยอะนะ
เดี๋ยว จะเอาขึ้นรถแล้วครับ
<laughs> ขอบคุณน้องชายนะพี่ธนยศอธิบายรถหน่อยครับคันนี้นะ
ตัวนี้เป็นวีโก้เครื่อง VN นะครับลูกค้าก็จัดไฟแนนซ์นะครับ
แล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับสวัสดีนะครับนี่นะครับเจ้าของอีกหนึ่งท่านนะครับ
ลูกค้าก็ดาว โอ้
นะครับ
ยังพันอะไรเลยอันนั้นขึ้นว่างบ่อ้าว
นะครับ
บ่เอาขึ้นว่าวเลยเราเจ้าของรถ
ครับ ผมกับพี่ทีมงานนะครับหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์
ครับ
2019 นะครับวันนี้นะครับพี่ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์
เอาเดี๋ยว ขึ้นไปนั่งเลยน้อง
2019 และนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ
เก้าเก้านั่นเสียบอันนี้ก็ได้
มาส่งมอบเจ้า Toyota Vigo 4 ประตู 2.5 VN Turbo นะครับขอบคุณธนาคารเกียรตินาคินนะครับจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ อยากได้รถมือสองต้องกดติดตามนะครับที่ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์และก็ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ร้านเราชื่อเต็มๆว่าหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับบริการรถดีๆนะครับนี่โปรโมเตอร์ใหญ่เรานะครับใจสปอร์ต
เราก็ มาจากสารคามมาจากตีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมมาถึงที่ นี่ก็4 โมงเช้าครับ4 โมงครึ่งครับยังไม่ได้นอนนะครับตีหนึ่งครับ
ออกจากบ้านตี 1นะครับ
ก็ให้พี่ให้น้องชายทำพิธี
ให้น้องก็ทำรับรถนะครับคันนี้เลขสวยนะครับ60นะ603ก็เป็น9นะครับ9หน้า9หลังนะครับคันนี้
คำอยู่กับเพื่อนข้ามคูณ อยู่กับเฮาเหรอครับห้ามกินเหล้าครับรถพ่อ ถ้าไม่กินเหล้าขอรถ
แล้วก็ขอบคุณนะครับของฝากนะครับแล้วเราก็จะส่งวันคันนี้ที่จันทบุรีแล้วก็คิวต่อไปไปไหนนะพี่ธนยศ
เป็นอุบลครับ
มีอุบลนะครับ
มะเงาะครับอันนี้ก็ของฝากจากน้องชายครับโอ้สุดยอดเลย
เราไม่ได้เรื่องมากนะครับแต่เราชอบของฝากทุกที่นะครับไปไหนเรื่องอยากได้ของฝากทุกที่นะครับ ของฝากนะครับขอบคุณนะลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาที่ไหนก็ช่างนะครับมีของฝากให้เราทุกที่นะครับแล้วใครไม่มีก็ไม่เป็นไรเราขอบคุณมากนะครับแต่เราก็ดูแลรถให้นะครับนะครับคันนี้ น้องชายเขาไม่ได้ไปดูรถนะครับที่ร้านไม่ได้รีวิวแค่รถผมแจ้งว่ารถเข้ามาแล้ว แล้ววันนี้มาสัมภาษณ์ความรู้สึกกันนะครับก่อนว่าเป็นยังไงถูกใจไหมรถคันนี้ครับ
ก็ ถูกใจนะครับ คันนี้ เพราะว่า ผมบ่ได้ไปเบิ่งรถนะครับ
ครับวันนี้ลูกค้า
แล้วก็มาก็เห็นมากก็ผมก็ดีใจที่ได้ อ้ายมาส่งมื้อนี้ครับ
ครับ จัดไฟแนนซ์เนาะธนาคารเกียรตินาคินเป็นคนดูแลสวน
ครับเป็นจัดไฟแนนซ์ครับ
เราก็มีนายจ้าง แล้วก็เราดูแลสวนธรรมดา
ครับ
ไม่รับรองเงินเดือนแค่นั้นเนาะแล้วก็
ครับ
ตัวนี้เครดิตเราเช็คตกสกอร์ต้องมีคนค้ำนะครับ
ครับผม
มีคนค้ำหนึ่งคน
ครับ
เป็นยังไงความรู้สึกรถคันนี้บอกฝากตัวว่าใครที่อยากได้รถมือสอง
ครับ
ที่ไม่ไปดูรถแต่ให้ดูติดตามอันนี้ติดตามมากี่ปีละ
ของผมนี่คือว่าติดตามมาอยู่ปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วนะครับคันนี้
ครับตั้งแต่อัน อ้ายเพิ่นเริ่มมาใหม่ๆครับ <laughs> แล้วก็มา
<laughs> ตอนนี้ลดราคาแพงเนาะ
ครับตอนนี้ก็คือว่าแหละครับรถมันก็เป็นราคาธรรมดาแหละครับ <laughs> ครับ
ครับโอเค
ก็งามถูกใจอยู่ครับ
นะครับ นี่นะครับคันนี้แต่ปากลูกค้าเองนะครับ ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถนะครับ เราไม่มีการปกปิดนะครับ อันนี้เราส่งให้จริงทำให้จริงแล้วก็ คือเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมงานเรานะครับ อันนี้ขอให้ลูกค้ายืนหน้าข้างรถหน่อยเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้หน่อยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครับพี่ธนยศมาส่งมอบให้ลูกค้ายืนคู่หน้ารถหน่อยนะครับ แล้วก็รับของฝากด้วย น้องๆเอามาถือรับของฝากหน่อยดิ
ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือปลาร้าครับมาถึงจันทบุรีแล้วนะครับ
ปลาร้านะครับปลาร้า
ของฝากนะครับ อันนี้ของฝากัเด้อ
คร บ ครับ
ครับเดี๋ยวเอาภาพนิ่งๆก่อนนะครับ ขอภาพนิ่งก่อนนะครับเราจะทำหน้าปก YouTube นะครับ โอ้ตอนนี้แดดเลื่อมครับเลื่อมทั้งสองคนเลยตอนนี้
ครับครับ
ขอบคุณนะครับ
ปลาร้าเดี๋ยวนะครับฝากไว้นะครับปลาร้าแซ่บปลาร้านัวนะครับ ไม่กลัวใครนะครับ ไม่มีขายนะครับผมแจกให้กับรถเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ้าใครอยากได้พิเศษก็สั่งทาง YouTube นะครับ
ครับใครอยากได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณมากๆแล้วก็นี่นะครับ ทั้งหมดนะครับ วันนี้มาหมดครอบครัวนะครับ มีทั้งหมดเลยอยู่นี่หมดนะครับ มารถตู้หนึ่งนะครับ ทีมงานเราวันนี้
ไปรีวิวใครอยากได้รถตู้ไป
แล้วก็นะครับนี่สำหรับใครที่อยากได้รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับคันนี้เป็น Toyota Commuter นะครับ ผมเอาเพิ่ง ได้รถมาแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับ เอามาเที่ยวที่จันทบุรีด้วยเลย แล้วก็วิ่งมาทางไกลแล้วให้ลูกค้าได้ชมกันเลยว่าคันนี้เครื่องดีจริงนะครับ เครื่องดีจริง ถามว่าสวยไหมนะครับ ราคา 430,000 บาทนะครับ Toyota Commuter คันนี้ บอกตรงๆเลยว่าคันนี้สวยนะครับแอร์ไมโครบัสประตูออโต้นะครับครบทุกอย่างนะครับคันนี้เดี๋ยวรอชมรีวิวคลิปเต็มๆได้นะครับ แต่ตอนนี้คือผมมาส่งรถลูกค้าที่จันทบุรี เราสามารถนำมาเที่ยวได้นะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยมาครอบครัวได้หมดเลยนะครับสำหรับ Toyota Commuter คันนี้ ลาคันนี้นะครับเป็น Toyota Commuter เครื่อง 2005 นะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ แต่คันนี้เดี๋ยวผมให้ดู ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นการ แปลงหน้ามานะครับ แปลงหน้าเป็นแปลงหน้าปี 2012 ขึ้นไปนะครับนี่ เป็นหน้าตัวใหม่นะครับ ก็ถามว่าสวยไหมสวยนะครับ แต่หน้าเดิมแท้ ข้างในโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีชนแน่นอนนะครับด้านท้ายเดิม แล้วก็เป็นประตูระบบออโต้ภายในนะครับ เอาอันนี้ล็อกไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะ Toyota Commuter คันนี้ราคา 430,000 บาทนะครับ สามารถต่อรองได้ ตอนนี้เรามาลงมาที่จันทบุรีนะครับ วิ่งทางไกลให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่ารถเราวิ่งทางไกลได้นะครับ รับเหมาท่องเที่ยวได้นะครับ คันนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามทั้งสองช่องด้วยนะครับ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับฝากกันหน่อยนะครับ เราจะไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับก็ ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ที่จังหวัดอุบลโขงเจียมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีนะครับ